นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
การป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยาม ผู้ครองตำแหน่งก็คืออนันตศักดิ์ พันธ์ยุทธภูมิ เจ้าของตำแหน่งมวยยอดเยี่ยมประจำปีนี้นี่แหละครับ หันหน้ามาแล้วนะครับ ชมใบหน้าใบตาเขา สดใสครับ กล้ามเนื้องี้เป็นมันทีเดียวแข็งแกร่งครับ ผู้ท้าชิงอิทธิเดช ส.บุญญา น้ำหนัก 126 ปอนด์นี่คืออิทธิเดช ส.บุญญานะครับ เดี๋ยวคงเห็นโฉมหน้าของเขากลับมาแล้วครับ เห็นด้านข้างก็ยังดีนะครับจำได้ และเหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจของ ศึกป้องกันตำแหน่งในคู่นี้ก็คือดร.ทองคูณหงพันธ์ครับ ท่านอธิบดีกรมพละศึกษา ถึงแม้จะเป็นการป้องกันตำแหน่งก็ตามครับเตะก้านคอศอกกลับคอลอยชนะนำแม่ไม้มวยไทยท้ายก็มีรางวัล 10,000 จระเข้ฟาดหาง 30,000 ชกและเกิดบาดแผลแตกแอนนาจินยารักษาโรคกระเพาะอาหารก็จะมอบเงินสดเป็นค่ารักษาพยาบาลเข็มละ 500 บาท นี่ครับท่านดร.ทองคูณหงพันธ์อธิบดีกรมพละศึกษานะครับ และคู่เอกของรายการนั้นเบนด้า500ครับยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสด 2,000 ชกดูเดือดครับเดียวที่กบามมอบเงินสด 4,000 แล้วก็น็อกได้เอสรูเอ็กดี3ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับมุมชกมอบ 5,000 น็อกเลยในรอบเดือนครับคุณชาติปิญญาคงบ้านเสวการสมาชิกวุฒิสภานครทองป้าวีมอบสร้อยทองคำ1เส้น ประวัติผู้มวยนั้นเชิญคุณพัชรีคงวุฒิครับ
ค่ะสำหรับคู่ป้องกันแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ในมุมแดงวันนี้ก็คืออนันตศักดิ์ พันยุทธภูมินะคะน้ำหนักที่ชั่งมาเช้ามา 126 ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงก็คือสุทธิศักดิ์สมัครสมานเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาทั้งหมด 80 ครั้ง ชนะ 65 ครั้ง แพ้ 15 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนธนงศักดิ์สิทธิ์โอที่เวทีลุมพินี ปัจจุบันอายุ 25 ปี ผู้จัดการหัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนก็คือคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาคค่ะมุมน้ำเงินอิทธิเดช ส.บุญญา น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 126 ปอนด์ ชื่อจริงก็คือรุ่งไม้สม เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ชกมวยมาทั้งหมด 75 ครั้ง ชนะ 65 ครั้ง แพ้ 9 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนชนะศักดิ์วันเฉลิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ปัจจุบันอายุ 20 ปี ผู้จัดการก็คือคุณรสสุคนและยานนท์ค่ะ
ก็มาดูกันนะครับว่าอนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิฝ่ายแดงครับนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี 2540 นะครับคนล่าสุด ได้ครองตำแหน่งเกียรติยศอันมีค่าแล้วนี้นะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นมาป้องกันแชมป์มาดูกันอิทธิเดช ส.บุญญานั้นก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ แล้วก็มีปัญหาที่พูดถึงกันมาตลอดก็คือว่าอนันตศักดิ์นั้นจะล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จหรือไม่เพราะว่านักมวยไทยที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมาแล้วนี่พอกลับขึ้นมาชกครั้งแรกนี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ5 คนหลัง5 ปีหลังติดต่อมานี่ก็เป็นแบบนี้ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องวังจันน้อยสอพลังชัยโอโรโนพอเมืองอุบลหรือขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมหรือว่านำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรนะครับ อนันตศักดิ์บอกว่าแหมวันนี้จะขอล้างอาถรรพ์ให้ได้และข้อสำคัญก็คือเข็มขัดแชมเปี้ยนเป็นเรื่องสำคัญครับ ต้นๆนั้นมาก็ต้องระวังครับเพราะว่าอนันตศักดิ์มีหมัดดีเหลือเกินแต่ว่าความสดอยู่ที่ทางด้าน อิทธิเดชครับอิทธิเดช ส.บุญญาขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง ต้องจับตาดูให้ดีนะครับกรรมการโกมลใบเงินบนเวที ถ้าพูดถึงเพดานมวยแล้วนี่อนันตศักดิ์ ดังขึ้นมาก่อนหน้านิดนึงแต่ว่านาทีนี้ครับ ทุกอย่างทันกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งครับ แถมทางด้านอิทธิเดชได้ความสดนี่สิครับนี่คือปัญหาที่อนันตศักดิ์ก็
ไม่อย่าทำฟาวอย่างเดียว
จะต้องแก้ไข
อย่าดันนะดีมากจับขาแล้ว
ได้พูดคุยทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งแดงและก็น้ำเงินทั้งคู่ต่างก็ยืนยันว่าวันนี้ดีเหลือเกินครับเตรียมตัวมาดี ที่เลื่อนกันมา2ครั้งก็เพราะว่าความไม่ค่อยพร้อมยังซ้อมไม่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดูกันครับว่าเข็มขัดแชมเปี้ยน รุ่นนี้ใครจะได้ อิทธิเดชนั้นก็ชกอยู่ศึกเจ้ามวยไทยนี่ให้บ่อยครั้งโดนหมัดเข้าไปทีแล้วแต่ว่าไม่ลงครับมาจิ้มซ้าย เป็นมวยเรียกว่ามวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ มาโดนเข้าไปเมื่อกี้นี้ถึงกับก้นเตี้ยเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพียงยกแรกครับ อนันตศักดิ์มาแรงๆครับ แต่ว่าเป็นเพียงยกที่หนึ่งเท่านั้น ยังจะต้องระมัดระวังอ้อโห อิทธิเดชก็เล่นหมัด ถ้าจะว่าไปแล้วนี่อาวุธก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า อนันตศักดิ์นั้นจะมีศอกเสริมขึ้นมานิดหนึ่ง หมัดอิทธิเดชก็ไม่ใช่เบานะครับ เรียกว่าคู่นี้ถูกคู่กันเหลือเกินวันนี้ประกบเอาไว้ศึกเจ้ามวยไทยทีมงานของเชนเมืองชนหมดยกที่หนึ่งครับ
ไปแล้วยกแรกของการป้องกันตำแหน่งนะครับระหว่างอนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิเจ้าของตำแหน่ง120 ปอนด์เตะขวาเข้าไปนี่นะครับ แล้วก็เจอแข้งซ้ายของทางอิทธิเดช ส.บุญญาผู้ท้าชิงเข้าไปที่ใต้รักแร้ครับผมขอต่อนะครับเรื่องการแข่งรถประหยัดอัจฉริยะกับอิวสุ ท่านที่สนใจต้องการทราบรายละเอียดครับติดต่อสอบถามโทรศัพท์ 966 2111 ถึง 30 นะครับต่อฝ่ายส่งเสริมการขายหรือสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ 513 1817 ต่างจังหวัด 088 ครับ 251 318 หมดเขต 21 พฤษภาคมนี้สนใจสมัครด่วนที่รายละเอียดดังกล่าวครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ท่านผู้ชมติดตามชมยก 2 ต่อครับ ของคู่เอกในศึกเจ้ามวยไทยป้องกันตำแหน่ง วันนี้ผู้สื่อข่าวที่มาเป็นสักขีพยานครับ จากมวยตู้คุณเมธากัลยาภักดิ์นะครับแล้วก็สยามกีฬาคุณสุนนท์จันทร์ศรีทองครับ ยก 2 ครับแลกบัตรก็ต่อซ้ายต่อซ้ายใครจะอยู่ใครจะไปครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของกระดูกมวยคู่นี้แล้วนะครับ เราเรียนได้ทราบครับว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ75กับ80ครั้งแรงละ80น้ำเงิน75เข้ามาสับศอกซ้าย เข้าไปด้านหลังครับ ดูที่ว่าอาถรรพ์นั้นจะมีอยู่หรือเปล่านะครับทางด้านของมวยยอดเยี่ยม อนันตศักดิ์ครับ อยากเข้าหา กรรมการโกมลไพเงินครับเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที หวังว่าพี่น้องชาวสุรินทร์ครับ ก็คงจะให้กำลังใจอนันตศักดิ์แล้วก็เพชรบูรณ์ครับ ให้กำลังใจอิทธิเดช เพราะการถ่ายทอดสดของช่อง3นั้นครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ อิทธิเดชทีบขวายันไว้เจ้าหมัดซ้ายปาดซ้ายต่อซ้ายครับเตะขวา เล่นกันรุนแรงครับ เรียกว่า อาวุธที่ออกไปแต่ละลูกนั้นโดนเข้าไป ไม่ถึงกับหยอดน้ำกระต้มก็เจ็บหนักแล้วครับ พอมวย128ปอนด์ปัจจุบันถือเป็นมวยใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ปักหลักกันใหม่กลางเวที พลาดไม่ได้ครับทั้งคู่ สำหรับตำแหน่งแชมป์ของเวทีมวยสยามนั้นมีค่าฝึกซ้อมจากบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับเดือนละ 5,000 บาททุกตำแหน่งครับ หรือเป็นการให้กำลังใจเป็นการ เจียระไนเพชรประดับวงการมวยครับ ซึ่งเป็นนโยบายของบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดผู้จัดแข่งขัน ทุกวันนี้เราก็มีเกือบจะครบทุกรุ่นแล้วนะครับ ท่านที่ติดตามศึกเจ้ามวยไทยเรียนข่าวดีครับ น้องตุ้มครับ ปริญญาเกียรติบุษบาจะขึ้นชกในวันเสาร์ที่ 13 ครับ กับนักชกจากฝรั่งเศส เดี๋ยวมีรายละเอียดเจอหมัดซ้ายก็ไปกระเด็นเลยปลายปลายหมัดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าทางด้านของอินเดียนั้นไม่ยั่นละครับ หาลูกนี้หวังจะขับโดด เจอข้างไปข้างอินเดียสวนข้างทั้งขวาทั้งซ้าย เสียหลักเหมือนกันครับทางด้านของอนันตศักดิ์ มาดูซิว่าจะล้างอาถรรพ์ได้ไหมสำหรับตำแหน่งนักชกยอดเยี่ยมในแต่ละปี ชกครั้งแรกอย่างที่คุณลงอาจว่าแหละครับมักจะประสบปัญหา หมดยกที่2ผ่านไป2ยกครับเราชมภาพช้าของยกที่2แข้งขวาหมัดซ้ายที่สวนนี่แหละครับ แหม่ทั้งขวาทั้งซ้าย เกือบถูกแข้งขวา เดี๋ยวดูทางด้านของอนันตศักดิ์บ้าง นี่แหละครับมาก้นเตี้ยเลย
ชมศึกเจ้ามวยไทยจบแล้วคืนนี้อย่าลืมแวะไปที่วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยถนนพระราม 9 พบกับการบันทึกเทปวิดีโอตลกหลายคณะ แล้วก็ชมการเดี่ยวไมโครโฟนของหนูเชิญยิ้มด้วยนะคะ วันที่ 11 และ 14 นี้พบกับเอกชัยศรีวิชัยวันที่ 13 พบกับการบันทึกเทปวิดีโอตลกหลายคณะ แล้วก็เปิดตัวทีมงานตลกคณะหนูเชิญยิ้มอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับแล้วก็มาอีกแล้วครับปริญญาเกียรติบุษบาหรือว่าน้องตุ้มครับจะมาชกที่เวทีมวยสยามแห่งนี้วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมครับกับปีเรสนักชกจากฝรั่งเศสนะครับก็ติดตามชมได้นะครับ สองยกผ่านไปนี่มายกที่3ครับอนันตศักดิ์ พันยุทธภูมินักมวยยอดเยี่ยมปี 2540 ครับ กับอิทธิเดช ส.บุญญาฝ่ายน้ำเงิน ยกที่2นั้นอนันตศักดิ์เองก็โดนกำปั้นของอิทธิเดชเข้าไป ชุดใหญ่เหมือนกันแหละครับมาดูยกที่3จะเป็นอย่างไรกรรมการโกมลใบเงินครับผู้ชี้ขาดบนเวที มาอิทธิเดชเนี่ยไม่กลัวครับ ออกแข้งมา อนันตศักดิ์เดินบี้โดนหมัดเข้าไปต้องผวา รีบถามเข้าไปนี่มีสิทธิ์เหมือนกันเอาละครับนาทีนี้ก็ชิงจังหวะกันแล้วครับ อนันตศักดิ์ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาตลอด อิทธิเดชนั้นตั้งรับนะครับ ศอกยังทำงานไม่ได้ผล แต่แตกอันตสินใจนะครับเข็มละ500โอ้โหแข้งซ้าย แม่ก็บอกว่า ก่อนชกครับเกจิทั้งหลายบอกอนันตศักดิ์ชอบชกกับมวยซ้ายมาดูครับซ้ายกับซ้ายโอ้โห ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วครับ แต่ว่าอิทธิเดชเนี่ยโดนกำปั้นของอนันตศักดิ์เข้าไปทำตายิบยิบเหมือนกัน มาชิงจังหวะอีกทีครับอนันตศักดิ์พยายามจะจิ้มไม่กลัว ตาขวาของอิทธิเดชทำท่าจะปูดปูดขึ้นมาครับ ด้วยฤทธิ์กำปั้นซ้าย นาทีนี้ก็เห็นจะต้องบอกว่า ใครแน่นใครเหนียวกว่ากันหรือว่าใครยืนหยัดได้ยืนระยะได้ถึงยกสุดท้ายนะครับฝ่ายนั้นจะได้เปรียบ เพราะว่าดูอย่างอื่นแล้วนี่สูสีคู่ขี้กันทีเดียวครับ ต้องดูยาวๆ อนันตศักดิ์ฝ่ายแดงครับอิทธิเดชน้ำเงิน อิทธิเดชก็ขู่ไว้ไม่ยอมให้เข้าใกล้ มา เตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายตามครับ อนันตศักดิ์เองก็พยายามจะเปลี่ยนเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาสลับอยู่แต่ว่าอิทธิเดชจิ้มเข้ามาทีนึง กรรมการกองมลก็สับมือ ถูกอกถูกใจแฟนๆครับ อนันตศักดิ์ตอนนี้ไม่เข้าเหมือนกันก็รอจังหวะ ให้อิทธิเดชเป็นฝ่ายเดินบ้าง หมดยกที่3ครับ ก็ผ่านไปแล้ว3ยกครับในยกที่3นี่ก็ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายครับนี่อนันตศักดิ์เป็นฝ่ายทำแต่ว่าบางครั้งบางทีวิ่งเข้าไปก็โดนถีบก้นจ้ำเบ้าเหมือนกันนี่แข้งซ้าย ของอนันตศักดิ์ครับพยายามต่อยหมัดนี้แหละครับที่เดชโดนเข้าไปแต่ว่าก็เรียกคืนมาแข้งซ้ายเต็มๆแล้วก็โดนถีบเหมือนกันครับอนันตศักดิ์เสียฟอร์มไปหน่อย นี่แหละครับเรียกว่าชิงกันตลอดเวลาทีเดียวมาดูว่ายกที่4จะเป็นอย่างไรครับ คุณยุทธภูมิแจ้งโพนาคนะครับโดยเป็นลูกพี่อยู่ทางด้านมุมแดงนั่นก็ติวเข้มไม่รู้ว่าสอนยังไงบ้างทางด้านน้ำเงินครับ อิทธิเดช ส.บุญญานั้นก็ฟังอยู่เมื่อกี้นี้เห็นจ่าตุทรงพลเข้ามากระซิบกระซาบกับอิทธิเดชครับไม่รู้ว่าจะฉีดยาให้หรือเปล่า เอาละครับ ก็ว่ากันว่ายกนี้นะครับยกที่4นี่น่าจะเป็นจุดผกผันครับ ว่าจะไปหัวหรือก้อย ความสำคัญอยู่ที่เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ อนันตศักดิ์เป็นเจ้าของแชมป์อยู่ครับ ฝ่ายแดงกับอิทธิเดช ส.บุญญาฝ่ายน้ำเงิน รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เป็นแชมป์นี่ได้เดือนละ 5,000 นะครับเรียกว่า <laughs> เป็นเงินประจำตำแหน่ง เดี๋ยวนี้นะครับเงิน 5,000 บาทนี่มีความหมายมากทีเดียวในยุค IMF อย่างนี้แหละครับ ยกที่ 4 ครับ อิทธิเดชฝ่ายน้ำเงินอนันตศักดิ์ฝ่ายแดง มาก็ยังออกห่างๆครับยังไม่กล้าเข้าใกล้ อิทธิเดชจริงๆแล้วนั่นก็เป็นมวยประเภทเข่าดีครับปลายนั้นเข่าแรงแต่ว่าอยู่ไม่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ อนันตศักดิ์นี่มาแกขว้างยาวๆมา ทั้งซ้ายครับทั้งศอกทั้งหมัดทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องยืนระยะให้พ้น ไม่พ้นแล้วยุ่งโอ้โหแข้งขวาเอามาทีนึงครับ แฟนๆร้องอุ้ยทีเดียว ตอนนี้ก็ยืนกันไม่ติดครับรอบๆเวทีนี่ พี่เลี้ยงแต่ละฝ่ายนะครับทั้งอนันตศักดิ์แล้วก็อิทธิเดช อิทธิเดชเล่นจังหวะครับ อนันตศักดิ์ต้องเป็นฝ่ายเบียดเข้ามา เตะซ้ายเข้าไปเหน็บไปที่ขอบกางเกงครับ แต่ดูแล้วก็ ยังไม่มีใครเข้าเป้าจังๆ เนี่ยครับอิทธิเดชจะเป็นฝ่ายเตะขู่ไว้ตลอด ไม่ยอมให้เข้าใกล้หรือว่าเข้าระยะหมัด อนันตศักดิ์เองก็ยังคลำเป้าไม่เจอนะครับ อิทธิเดชวันนี้ก็เก็บอาวุธได้ดีทีเดียว ยกนี้ยกที่ 4 แล้วอนันตศักดิ์มาโอ้โหจะมีศอกกลับ เล่นกันแรงๆอนันตศักดิ์โดนเตะเข้าไปกลิ้งทีเดียวครับโอ้โห จังหวะนี้พลาดไปนิดนึง แฟนๆก็ชี้กันมือสลอนแล้วครับตอนนี้เอาละครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ายกนี้จะเป็นยกที่เป็นจุด พลิกผันครับ ใครทำได้จะได้เปรียบมากทีเดียว1 2 3นั้นก็คู่ขี้ตลอดครับ อนันตศักดิ์ออกแข้งซ้ายแต่โดนหมัดสวน อิทธิเดชไม่แสดงอาการอะไรครับ อย่าลงไปเรื่อยนะนาทีนี้ไม่กลัวซะแล้วในขณะที่อนันตศักดิ์ก็ชกอย่างสบายๆพยายามเล่นจังหวะ ออกแข้งโดนหมัดแลกกันคนละที หมดยกที่ 4 ครับโอ้โห 4 ยกผ่านไปแล้วในยกที่ 4 นั้นช่วงปลายๆอนันตศักดิ์ไปพลาดท่าครับโดนแข้งเข้าไปเต็มอกแล้วก็ล้มกลิ้งตรงมุมนะครับนี่หรือนี่มีศอกกลับ อิทธิเดช ส.บุญญาครับแล้วก็แลกกันจังหวะเข้าไปเต็มแข้งทีเดียวแล้วก็ไปปลายยกนี่อนันตศักดิ์ผีผลามไปหน่อยครับ นี่แหละครับไปเสียจังหวะโดนเตะกลิ้งเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดผกผันแล้วครับก็มาดูกันนะครับว่าอนันตศักดิ์ พันยุทธภูมินักมวยไทยยอดเยี่ยมปี 40 นี่จะล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จไหมหรือว่าจะถูกอาถรรพ์ครอบงำอยู่นะครับ เพราะว่านักมวยไทยยอดเยี่ยมนี่ที่เขาว่ากันว่าหลังจากรับตำแหน่งมาแล้วนี่กลับมาชกไฟแรกจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่4 ยกมาก็ยังดูกันไม่ออกไม่ชัดเจนเท่าไหร่อีก3 นาทีครับยกสุดท้ายยกที่ 5 ป้องกันแชมป์มวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยของเราด้วยนะครับ อิทธิเดช ส.บุญญาฝ่ายน้ำเงินออกไปยืนรอทีเดียว อนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิฝ่ายแดง ยกสุดท้ายครับ อนันตศักดิ์ต้องเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาแล้วนาทีนี้เพราะว่าในปลายยกที่ 4 นี่โดนแข้งเข้าไปถึงกับหมุนล้มกลิ้งนะครับเพราะฉะนั้น ยกนี้ต้องเรียกคะแนนคืนพยายามหักศอกโอ้โห พลิกผันนะครับโดนเข้าไปเต็มเต็มคางทีเดียว แล้วว่าแล้วนะครับ ศอกสั้นของ อนันตศักดิ์ทำพิษครับโป้งเดียวอย่างนี้เขาเรียกว่าโป้งเดียวจอดครับโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่ถึง1 นาทีของยกที่ 5 ครับ ท่านผู้ชมครับมาดูกันครับกลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการโกมลไม่นับเลยอนันตศักดิ์พยายามบี้ครับรู้ตัวตกเป็นรองนะครับหลังจาก4 ยกผ่านไปแล้วนี่เป็นรองเยอะทีเดียว แล้วก็อิทธิเดชยังไม่ทันระวังตัวศอกนี่แหละครับเข้าไปเต็มคางแล้วก็อิทธิเดชนี่เป็นมวยที่ประเภทถูกคางไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ศอกสั้นๆครับศอกซ้ายของอนันตศักดิ์ ว่าแล้วครับพิษสงของเขาออกมาตรงนี้เองครับ โดนเข้าไปเต็มทีเดียว สถานการณ์4ยกนั้นอนันตศักดิ์นั้นเสียเปรียบเยอะครับแต่ว่ามาได้ประสบการณ์ได้ลูกเก๋าตรงนี้แล้วก็ได้เป็นแชมเปี้ยนต่อไปครับ คุณสมภพตรีสิริพิสารนะครับ กรรมการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดก็จะขึ้นไปคาด เข็มขัดบนเวทีครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า แฟนๆกองเชียร์ทางด้านอิทธิเดชนี่ถึงกับช็อกเลยครับยืนช็อกกันเป็นแถว โอ้โหเป็นอันว่าอนันตศักดิ์นี่ล้างอาถรรพ์นักมวยยอดเยี่ยมได้สำเร็จนะครับหลังจากที่หลายๆคนนี่พลาดท่าถูกอาถรรพ์ครอบงำแต่วันนี้เขาทำได้ครับอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิแชมเปี้ยนมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเดี๋ยวเรามาชมมวยคู่ต่อไปนะครับท่านผู้ชม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG